กราบสวัสดีครับกลับมาพบกับผักไม่เคยคิด หรือว่าพริกไม่เคยขัดวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันครับ นอกจากสีดำทางโน้นมีสีดำทางนี้ปี 17 ครับไมล์ 197,000 กิโลเท่านั้นรถสวยใหม่กริปเพิ่งบิ้วเสร็จใหม่ๆเช็ดยังไม่แห้งเลย นี่คือสภาพรถครับที่เข้ามาแล้วก็มีการทำล้างนะครับ ทำความสะอาดห้องเครื่องช่วงล่างและเช็คความพร้อมของตัวรถ ก็จะจอดอยู่บริเวณนี้นะครับเขาเรียกว่าจุดช่องบิวหรือว่าช่องทำความสะอาดรถนั่นเองนะครับคันนี้ราคา 507,000 บาทยังไม่หักส่วนลดตอนนี้ก็คือจอง 1,000 ได้ส่วนลดเพิ่ม 40,000 บาทนำส่วนลดไปใช้หมดจะเหลือเพียง 467,000 บาทเท่านั้นผ่อนสบายๆ 7,000 ปลายๆใครที่ชอบรถแนวนี้อาร์ติสสีดำเข้ามาเพิ่มกันแล้วเป็นรถสีหายากนะฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหรือใครอยากดูรูปสวยๆฝากไว้หน่อยบนเว็บไซต์ perfectcarthailand.com นะครับผมมีแคตตาล็อกออนไลน์ดูได้ทั่วทุกมุมรถนะครับและเลขไมล์รายละเอียดชัดเจน ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ